สาธุสาธุพี่น้องมาแล้ว
พี่น้องมาแล้ว
อาตมาว่าอยู่โยมไม่ไปเยี่ยมคนหมอคนหมอสมมติคิดว่า
พอดีนี่ค่ะคุณแม่เข้าโรงพยาบาลไปผ่าตัดอาทิตย์ที่ผ่านมาที่วันหยุดไม่ได้มานะคะหลวงพ่อ
เออ อ๋อเป็นไรเป็นไรนะ
ใช่ค่ะ
ผ่าตัด
ไอ้ผ่าตัดมดลูกค่ะใช่
โอ้ หมอหมอเขาเก่งอยู่บ้านเราหมอเก่งอยู่ ญาติธรรมจากจังหวัดตราดนะ มาด้วยวันนี้ อะไรนะทวนอีกอาตมาทวนนะ
ปราณีบัวอ่อนค่ะ
อะไรนะ
ปราณีปราณีบัวอ่อนค่ะ
ราณี วันนี้พี่น้องมาจากจังหวัดตาก ตราด
ตากค่ะตากแห้งอะค่ะ
ตาก มาจากจังหวัดตากได้มาเยี่ยมเมืองอุบล เมื่อก่อนต้องอยู่ที่เมืองอุบลอยู่หลายวันนะ เออวันนี้ก็มาทำทำบุญอีก
รอบนี้ก็มาน่าจะเดือนกว่าแล้วค่ะ
โอ้แต่ก่อนเดือนกว่านะ โอ้วันนี้ก็คงจะ <laughs> จะเป็นเดือนเนาะ
ค่ะ
<laughs> สาธุสาธุมาดูแลคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็เข้าโรงพยาบาล ให้คุณหมอดูดูแลอยู่ดีนะเมืองบนหมอเขาเก่งหมอเก่งหมอเก่งก็ถือว่าเราโชคดีมีอะไรก็แวบไปที่
ค่ะ
โรงพยาบาลเลย
ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงที่คุณโยมทั้งสองคุณโยมกรรณิกาแซ่เจียแล้วก็คุณโยมปานีบัวใหญ่ขอเป็น
บัวอ่อนค่ะ
บัวอ่อน <laughs> อันนั้นหลวงพ่อจะเตรียมให้เราเขียนอ่อนอยู่เขียนบัวอ่อนอยู่แต่เวลาพูดมัน
ไป
<laughs> ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงจงปกปักรักษาคุณโยมโยมแม่ที่กำลังดูแลอยู่ก็ขอมีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญส่วนคุณโยมนะก็ขอมีเป็นพลังบุญด้วยนะมาเยี่ยมคุณยายด้วยขอบารมีหลวงพ่ออินแปลงปกปักรักษาคุ้มครองนะพร้อมเด็กตัวเล็กและก็พ่อบ้านด้วยนะขอมีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลานามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเท ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เทวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังอจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโลกโควินาศตุมา
วิ เต
ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ